อย่างข่าวที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้เนี่ยแหละครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดคือผู้หญิงคนหนึ่งเป็นอดีตคุณครูเนาะแต่ว่าเขาเนี่ย รักเรื่องของการดูแลหมาจรจัด
ใจดีใจบุญ
เขาไปจุดเตาที่ใช้ฟืนนะคุณผู้ชมหุงข้าวจะเอาให้หมากินสุดท้ายสภาพอย่างที่เห็นคือไฟไหม้บ้านทั้งหลัง
ค่ะ โอ้โฮเป็นทะเลเพลิงเลยอะ
คือรอบแรกมันไหม้ไปแล้วเขาดับไปแล้วแต่เหมือนมันยังไม่ดับสนิทอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันโหมขึ้นมาใหม่สุดท้ายอย่างที่เห็นเลยครับ นะฮะหมดเลยบ้านหลังนี้ครับนะเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมตอนสัก 5 โมงเย็นได้นะฮะดับเพลิงก็ไปฮะอยู่ที่อัมพวาสมุทรสงครามนะฮะเป็นกู้ภัยมูลนิธิ
อืม
นะฮะสัพพราเชนสมุทรสงครามรับแจ้งว่าเนี่ยไฟไหม้บ้านหลังนี้ครับนะฮะในพื้นที่ตำบลบางช้างที่อัมพวาเป็นบ้าน2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ของนางกล้วยไม้อายุ72ปีซึ่งเป็นคุณครูเกษียณแล้วนะครับไฟลุกลามจากชั้นล่างขึ้นไปชั้น2อย่างเร็วเพราะว่าด้านบนมันเป็นไม้ด้วยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงคุมเพลิงเอาไว้ได้
ค่ะ
สาเหตุคือไอ้เตาฟืนที่หุงข้าวก่อนหน้านี้นะฮะที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครั้งนึงเนี่ยมันดับไม่สนิท
อื
ทำให้มันมีสะเก็ดไฟแล้วมันก็ปะทุขึ้นมาไปโดนเศษกระดาษเศษไม้ที่วางอยู่ข้างกองเตาเนี่ยจนมันลุกลามไหม้บ้านครับนะฮะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้น2ครั้งคุณป้ากล้วยไม้บอกว่า
ม
ตอนแรกเนี่ยจุดเตาฟืนเลยเดี๋ยวจะหุงข้าวเอาไปให้หมาจรจัดที่วัดกินมีหมาจรจัดอยู่วัดใกล้บ้านอยู่20ตัวช่วงเช้าทำกับข้าวในครัวก็หุงข้าวกันไปสักพักมันมีเสียงไฟปุ๊บปับปุ๊บปับอะไรขึ้นมาก็เดินไปที่เตานะแล้วไฟมันลามจากเตาเนี่ยไปติดตรงนู้นตรงนี้อย่างเร็วมากเลยก็ต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันดับดับไปแล้วรอบหนึ่งกู้ภัยถอนกำลังกลับไปหมดเอาคิดว่ามันมอดหมดแล้วไงนะสุดท้ายคุณผู้ชมตอนแรกเหตุการณ์เกิดขึ้นใช่ไหมตอนสักประมาณเย็นๆช่วงตี 3ครับตี 3ที่ผ่านมาเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นอีกเพราะว่าไอ้ไฟที่มันดับนี่
โอ๊ย
คือภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ
มันไหม้ถึงชั้น2ไปแล้วแต่มันดับไปแล้วแต่นี่คือภาพตอนตี 3ที่ผ่านมามันกลายเป็นแบบนี้ครับ
ไปทั้งหลังเลยอะ
จากที่มันไหม้ครึ่งเดียวคุณผู้ชมดูนะจากที่มันไหม้ครึ่งเดียวก็คือว่าแย่แล้วนะตอนตี 3คือมันไหม้ทั้งหลังแล้วครับ
อืม ค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพราะเพลิงมันโหมขึ้นมาอีกนะฮะรุนแรงกว่าเดิมสุดท้ายเอาไม่ไหวครับ นะถึงแม้จะระดมเจ้าหน้าที่เข้ามาใช้เวลากว่า2ชั่วโมงแต่มันคุมเพลิงไม่ได้ครับมันก็ไหม้วอดทั้งหลังแบบนี้คราวนี้โอ้โห ไม่สามารถที่จะเอาอะไรได้เลยคุณผู้ชมครับไหม้หมดเลยจริงๆตอนไหม้รอบแรกกับคุณป้ากล้วยไม้เนี่ยไปนอนบ้านน้องแล้วนะอยู่ใกล้ๆกันนะพอตี
ค่ะ
3ทุกคนหลับหมดแล้วอยู่ๆมันมีเสียงไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาอีกลุกขึ้นมาดูอย่างที่เห็นครับนะมันน่าจะเกิดจากไอ้ไฟที่มันไม่มอดเนาะแล้วมันก็ปะทุขึ้นมาใหม่ฟังเสียงของคุณป้ากล้วยไม้หน่อยนะครับ
อืม
แล้วคิดว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะป้า
คิดว่ามันอะไรอ่ะมันอะไรอ่ะมัน เชื้อไฟอะไรเนี่ยมันอาจจะนั่นอยู่สะสมอยู่อย่างเงี้ยนะ
อืม
ไปข้างบนอ่ะ
ความเป็นไปได้คือของเก่า แต่
เชื้อไฟเก่า
ก็คือ เมื่อคืนก็ไม่มีใครอยู่บ้านใช่ไหม
ไม่มีใครอยู่ออกไปหมดไปบ้านนู้นหมด
ไฟฟ้าอะไรก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีไฟฟ้า
ก็สันนิษฐานว่าเป็นเพลิงที่รอบแรกอะ
ค่ะ
ที่คิดว่ามอด
ไม่สนิทดับไม่สนิท
แล้วมันสุ่มๆกันอยู่มั้งแล้วมันคงปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วด้วยความที่มันยังคงมีเชื้อก็คือเป็นไม้อยู่ในบ้านอ่ะมันก็เลยไหม้ขึ้นมาสุดท้ายแล้วก็เนี่ยฮะด้านบนที่เป็นไม้ก็ไหม้วอดหมดเลยเหลือแต่โครงสร้างที่เป็นปูนด้านล่างอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะก็ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ต้องดูซิเอ้ยมันดับสนิทหรือยังมันมอดหมดหรือยังเดี๋ยวมันจะเกิดแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ